ความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการดูแลกันในทุกเส้นทาง ให้ Mio J สามสิบห้า ดูแลคุณเหมือนที่คุณดูแลกัน กลางคืนแบบนี้จะดีกว่าไหม ถ้าคุณได้มองเห็นอย่างชัดเจน Mio J สามสิบห้า บันทึกภาพความละเอียดสูงสุด สองจุดห้า เค คิว เอช ดี คมชัดกว่ากล้องทั่วไป มองเห็นป้ายทะเบียน แม้ในที่มืด อุบัติเหตุเกิดได้เสมอ แต่หลักฐานต้องมี เซ็นเซอร์รับภาพระดับพรีเมียม เก็บรายละเอียดแม้ในที่แสงน้อย ไม่พลาดทุกหลักฐานสำคัญ Mio J สามสิบห้า มาพร้อม จี พี เอส ในตัว บันทึกพิกัดและความเร็ว พร้อมแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วล่วงหน้า มั่นใจทุกเส้นทางขับขี่ปลอดภัย ไร้กังวล
นะครับท่านไหนสนใจสามารถติดต่อบริษัทได้ที่ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอ็ม เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook HMSTHAILAND นะครับ แอดไลน์ที่ แอท ไซน์ HMSTHAILAND นะครับแล้วก็ โทรศัพท์เบอร์มือถือก็ได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์สองก็ได้นะครับตามที่ผมบอกไปเบื้องต้นถ้าติดต่อฝ่ายขายก็กดเบอร์สามได้เลย ก็รีวิวขอจบเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ